และแน่นอนเป็นอย่างที่สุดเลยครับว่าเอกสารที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยล้วนผ่านการชำระและปรับแต่งมาแล้วทั้งสิ้นครับมันจึงเป็นเหตุให้ฉากสำคัญวันสุดท้ายของกรุงธนบุรีเนี่ยยังต้องถูกทวงถามความจริงอยู่เสมอแม้ในสมัยปัจจุบันนี้ก็ตามนะครับแต่อย่างไรก็ดีครับยังมีบุคคลอีกอย่างน้อย4ท่านซึ่งเชื่อว่าอยู่ในเหตุการณ์ในวันสุดท้ายของกรุงธนบุรีและได้แต่งหนังสือไว้เป็นหลักฐานสำคัญว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแน่กับพระเจ้าตากและกรุงธนบุรีในขณะนั้นครับ โดยบุคคลอย่างน้อย4ท่านนะครับที่เชื่อกันว่าได้เห็นเหตุการณ์วันสุดท้ายของกรุงธนบุรีอันดับหนึ่งนั้นก็คือสมเด็จพระวรรณรัตน์วัดพระเชตุพนครับซึ่งท่านเนี่ยได้แต่งหนังสือเรื่องสังคีตยวงศ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก ซึ่งหนังสือเรื่องนี้แต่งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2332 นั่นเองครับ ส่วนบุคคลที่2ที่ผมกล่าวถึงนั่นก็คือกรมหลวงนรินทรเท